เอาครับเพื่อนๆเบิ่งบักฮวง โอ้ยดกครับ ขนาดกินไปหลายๆหน่วยเลยเด้อครับนี่ต้อยไปตำมื้อนี้ก็สิตำอยู่ ตำกินง่ายนี่ละง่ายแก่ๆนี่ละมา ฮอดสวนแล้วก็สิมากินตำบักฮวง ซั่นละเอ้า มาเบิ่งมาเบิ่งเรื่อยๆหลายต้นอยู่เด้ หลายต้นอยู่หลายต้นอยู่ เอ้า ต้นนี้ออกลูกคู่ เล็กใหญ่ อ้าว เล็กใหญ่ครับเล็กใหญ่ อ๋อต้นนี้ไหม อยู่คู่ อยู่คู่กันแท้สุดเอาเนี่ยมีหน่วยเหรอนั่นนั่นนั่น ว้าว เอาเอาเอา ข้างห้องเก็บของนี่ละเอา คุณน่ะ โอ้ มังคุดไงมามาไปไปเบิ่งเรื่อยๆคุณน่ะมันหกนาทีซ้ำไว้ เตรียมไว้ถ้าปลูกครับปลูกเห็ดของหวานส่งให้แม่ค้า แม่ค้าเห็ดของหวานครับ ไปไปส้มทางพุ่นอีกกันนะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ พุ่นน่ะสระน้ำก็ได้ใกล้สิ เดือนกุมภาก็ สูบแล้วครับ สูบปลา เอ้ามาเบิ่งทางนี้เป็นจั่งใดเนาะบาด ทางนี้เป็นเอ้า ห่วงครูอีกแล้ว ว้ายโอ้ยบ่แม่นครู อันนี้มีสามหน่วยอยู่ สามหน่วยเอ้าบาด นี่ก็ หนาดหนูครับ ใบหนาดหนู ผักออมใส่หนูเหรอครับออมใส่หนูน่าแซ่บแซ่บผักอันนี้ จับเบิ่งนี่คิ้วคิ้วตัวครับแต่ว่าเอาไปอ้อมแล้วโอ้ยหอมแซ่บนัว นี่เอามาปลูกไว้ ก็สิขยายไปเรื่อยๆอยู่ครับเอามาจากถ้ำพุ่นเด้นี่ จากน้ำซีพุ่นเด้นี่อ่ะ เดี๋ยวเอาบักฮุ่งไปตำก่อนพี่น้อง ตำหน่วยหนึงนี่แหละอยู่นี่ตำหน่วยใดหน่วยหนึงนี่แหละเอาตำกินเช้า เอาให้ ต้นเขา เติบโตซะเอาหน่วยออก <laughs> เอา เอา หน่วยนี่แหละ ฮึบ เหลือสองเอาว่านี่ไป ไปไปตำ ดูพริกไหมครับ ฮะ ขามเปียกปลาร้านะปลาใส่เข้าไป ชูรสใส่ไปแล้วล่ะครับ เครื่องทับพี่ชูรส ตำบักหุ่งบ้านๆครับ ทำแบบบ้านๆ บ่ได้เติมหยังยาก แซ่บเลย ไป พร้อมเสิร์ฟ